สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาจากรอบรั้วครัวภูไทค่ะเมื่อนี้พี่ตุ๊กตามีวิธีทำไอศครีมโฮมเมดแบบง่ายๆนะคะมีแค่ส่วนผสมแค่2อย่างเองเด้อค่ะมาฝากเพื่อนๆค่ะสามารถทำกินได้ที่บ้านกันได้เลยเด้อค่ะเด้อ ที่บอกว่าเอ็ดง่ายนี่ค่ะพี่ตุ๊กตาใช้ผงไอศครีมสำเร็จรูปของ Magic Ice เนาะค่ะซึ่งมี3รสชาติให้เลือกนะคะมีช็อกโกแลตค่ะวานิลาแล้วก็รสกะทิเนาะค่ะ ซึ่งวิธีการเอ็ดกันง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆบ่จำเป็นต้องมีเครื่องทำไอศครีมเนาะค่ะแค่เทผงเติมน้ำคนให้เข้ากันแค่นี้เราก็ได้ไอศครีมแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวพี่ตุ๊กตาจะพาเพื่อนๆไปเอ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะเริ่มจากการต้มน้ำร้อนเนาะค่ะแนะนำใช้กระติกน้ำร้อนเนาะเพื่อนๆอุณหภูมิอยู่ที่70องศาประมาณนี้เนาะค่ะปริมาณค่ะปริมาณน้ำเนาะค่ะ500มิลลิลิตรนะคะเทลงในชามผสมเนาะอย่างที่บอกนะคะใช้น้ำอุณหภูมิแค่70องศาพอแต่ถ้าเป็นน้ำเดือดนะคะมันจะไปทำลายโปรตีนที่อยู่ในไอศครีมเนาะเพราะว่าไอศครีมของ Magic Ice เนี่ยค่ะเป็นไอศครีมที่เพิ่นคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีเลยค่ะไม่มีส่วนผสมของน้ำมันปาล์มนะคะมีแต่ส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวแท้ 100% เท่านั้นเนาะค่ะเป็นนมผงจากนิวซีแลนด์นะคะเนาะ ค่ะไอศครีมดีๆมีคุณภาพแบบนี้เนาะค่ะถ้าเพื่อนๆอยากลองชิมนะคะเดี๋ยวแต่จะแปะ QR code เพื่อทำการสั่งซื้อได้ในท้ายคลิปเด้อค่ะค่ะหลังจากที่เราใส่น้ำร้อนแล้วค่ะเทผงไอศครีมลงแล้วค่ะคนส่วนผสมประมาณ1นาทีแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะจากนั้นเนาะค่ะเรามาตักใส่กระปุกหรือว่ากล่องที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเป็นกระปุกพลาสติกนะคะพี่ก็จะแบ่งค่ะแบ่งใส่3ถ้วยนะคะในปริมาณเท่าๆกันที่แบ่งใส่เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปแช่ช่องฟรีซนะคะไอศครีมของเรามันจะได้แข็งจะได้เซ็ตโตไวๆเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เราแบ่งใส่ภาชนะและเรียบร้อยเนาะค่ะปิดฝาเรียบร้อยเนาะเอานำไปแช่ช่องฟรีซค่ะ5ชั่วโมงนะคะเป็นอย่างน้อยเนาะ
หลังจากที่
หลังจากนั้นค่ะนำออกมาค่ะแล้วเรามาเบิ่งเนื้อของไอศครีมกันค่ะ
ครบ5ชั่วโมงนะคะ เราก็จะได้เนื้อไอศครีมหยาบๆแบบนี้เนาะ
นี่ค่ะคือเนื้อของไอศครีมที่เราแช่ครบ5ชั่วโมงแล้วนะคะมันยังหยาบๆอยู่เนาะต่อมาค่ะพี่ก็จะแคะออกแล้วไปปั่นนะคะปั่นในเครื่องปั่นผลไม้หรือว่าเครื่องบดซับนะคะเพื่อให้เนื้อไอศครีมของเรานะคะมีความเนียนละมุนมากขึ้นนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะเอาใส่ในโถปั่นนะคะ โถปั่น ถ้าเครื่องแรงปั่นทีละ3ถ้วยได้เลยนะถ้าเกิดว่าเครื่องไม่แรงก็ปั่นทีละถ้วยค่ะ เนื้อเขาจะได้เนียนๆ นี่เล
ค่ะเวลาปั่นบ่ควรเกิน1นาทีครึ่งเด้อค่ะ ปั่นเสร็จกินได้เลยหรือว่าเพื่อนจะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะสัก2ชั่วโมงแล้วค่อยมาตักเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะโรยด้วยท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะเป็นขนมเป็นคุกกี้หรือว่าเป็นถั่วแบบนี้ก็ได้เนาะค่ะสำหรับไอศกรีมมื้อนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะเพื่อนๆ